เชิญคุณกัลยานำบทสวดเปิดภพภูมิ
เร็วๆจะสวดอิติปิโสอีกแล้ว
ได้ค่ะ
อืม
นะมะพะทะ
คุณแม่มเปิดคุณแม่มสวดตามครับคุณแม่ม
ตรงทางเดินเนี่ยมัน
โอ้ยอย่าให้เจอเลย
ทางเดินเนี่ยมันไม่มี
นะมะพะทะ
นะมะพะทะ
นะ
จตุระภูตานัง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเรียกเขาเลย
จตุระภูตานัง
อาคัจฉายะ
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 อาคัจฉาหิติ
อาคัจฉาหิติ
อะไรเนี่ย
วัตตโพ
วัตตโพ
อาคัจฉาหิ
อาคัจฉาหิ
ยังไม่เป็นไร
พุทธังเปิด
พุทธังเปิด
ว่าไลฟ์นี้เหมาะสมสำหรับ
ธัมมังเปิด
ออกหรือไม่เขา
ธัมมังเปิด
สังฆังเปิด
สังฆังเปิด
สหัสสะเนตโต
สหัสเนโต
เตโชทิพะจักขุ
เตโชทิพะจักขุ
วิโสทายิ
วิโสทายิ
อืม เดี๋ยวก่อนนะ ให้ดูแล้ว อืม เป็นไงบ้างจ๊ะ หัวเราะขำกันอีกแล้ว
ควันอะไรนะอยู่เฉยๆอยู่เฉย
อืม ตาก็มองไม่เห็นเลยจะใส่แว่นหรอ
ควันอะไรครับจุดบุหรี่สูบแล้วครับ
มองไม่เห็นอ่าน
ๆ
หลอกกันเองละ
มีควันอะไรนั่นน่ะควันอะไรนั่นน่ะ
ขำอีกแล้วอืม
มีควัน มีควันจริงๆน่ะ
เห็นไหม
หนาวเหรอ
ควันขึ้น
เห็นไหม
หนาวใช่ไหมออกจากปากคุณ
กล้องก็กลับไม่เป็น
คุณแหม่มใช่ไหม
น่ะ
เดี๋ยวเข้ามาใหม่อ่าดูดิเห็นไหมเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งควันควันอะไรคุณแหม่มสูบบุหรี่เหรอครับ
อืมกล้องก็หันไม่เป็นด้วย
คุณแหม่ม คุณแหม่มฟังก่อนคุณแหม่ม
มองกล้องก็ไม่เป็นหันก็ไม่เป็น
คุณแหม่มได้ยินไหมคุณแหม่ม
ขำกันเองอีกแล้วอืม
คุณแหม่มสูบบุหรี่ป่ะครับ
อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้หรอก เดี๋ยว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 ยืน
ผมว่านะคุณแหม่มกลัวผีแน่นอนรีบเปลี่ยนเรื่องเลย
อ่า ตรงที่พี่แหม่มเขาแพนแพนกล้องไปตรงทางเดินอะตรงห้อง มันจะเป็นมุมมุมของห้องอะตอนที่เขาแพนมาทางซ้ายอะ หนูเห็นเป็นเงาเงาผู้ชายยืนอยู่ในมุมมืด
ไอ้ควันเมื่อกี้อาจจะเป็น แต่มันไม่ใช่ควันจาก คำพูดและอากาศเย็นหนาวนะ
ไม่ใช่อ่ะมันขึ้นมาหนามากเลยเป็นควันลอยขึ้นมาแล้วก็กว้างมากแล้วก็เยอะมาก ขึ้นมาขาวลอยลอยขึ้นมา
ถ้าให้สังเกตอะไม่ไม่ไม่ใช่บุหรี่ก็ควันธูปธูปเป็นกำอะมีสองอย่าง
อ่าใช่
เดี๋ยวต้องถามคุณแหม่มก่อน
เหมือนควันธูปเป็นกรรมแต่จะใช่หรือเปล่าถึงได้ถามคุณแหม่มว่าควันอะไร
และ
ก็ขึ้นมา
ฮัลโหล
ว่า
คุณแหม่มเมื่อกี้ได้
อย่าไปเรียกสิอย่าไปเรียกสิอย่าไปเรียก
เมื่อกี้ได้จุด เมื่อกี้ได้จุดธูปจุดอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่
แล้วคุณหนาวไหมครับ เวลาพูดควันออกปากไหมครับ
โอ้ไม่ไม่ไม่ถึงกับควันหรอกค่ะไม่ใช่ภาคเหนือ
แล้วเมื่อกี้ใกล้ๆกล้องก่อนที่จะปิดกล้อง มีอะไรแถวนั้นที่เป็นพวกควันพวกอะไรเหมือน
อืมไม่ไม่มามา ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ที่ปิดกล้องเลยเพราะว่า เหมือนมีเสียงอะไรกระแทกอยู่ข้างหลังเลยปิดเลย
คือเมื่อกี้ทุกคนน่ะเห็นควันคล้ายๆควันธูปอะ ลอยฟุ้งออกมาใหญ่
อืม อืม คือเมื่อกี้ที่ได้ยินก็คือว่าที่ที่ปิดกล้องเลยก็เพราะว่า ไม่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 อยากให้ให้สวดอะไรเพราะว่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนข้างหลังเนี่ยอะไรร่วงมันดังมากอะมันดังดังตุ๊บเลยปิดกล้องเลย
และคิดว่าที่เมื่อกี้เข้ากล้องเป็นควันคล้ายๆควันธูปลอยออกมาเยอะเลยนั่นคิดว่าเป็นควันของอะไรครับ
ปิดกล้อง ไม่ไม่ทราบค่ะอันนี้ไม่ทราบ
เอ้าพี่อยู่ตรงนั้นพี่ไม่รู้เลยเหรอว่ามันเป็นควันอะไร
มันมันมันได้ยินเสียงอะได้ยินเสียงเหมือนอะไรร่วงดังตุ๊บเสียงดังอะ
อยู่คนเดียว
เลยปิดกล้องเลยเหมือนว่า คนเดียวด้วยคนเดียว
อ่า สาบานได้ว่าไม่ได้แอบไปจุดธูปไม่ได้แอบไปจุดกระดาษอะไรนะ
โอ้ยก็ถือก็ถือโทรศัพท์อยู่ด้วยกันเนี่ยจ้า จะไปจุดยังไงล่ะจ๊ะ
ครับ คงชัดเจนนะครับผมว่าเมื่อกี้
พี่แหม่ม
มีอะไรมาให้ปรากฏนะครับ
พี่แหม่ม พี่แหม่มอย่า
ไม่หรอกมันมัน มันมันได้ยินเสียงมันมันมันได้ยินเสียง
พี่แหม่มอย่าออกมา อืม
และคุณแหม่มก็ได้ยินเสียงด้วยนะครับ
อะไรเหมือน อะไร ดัง เสียงเสียงมันดังเสียงมันเหมือนอะไรร่วงมาดังตุ๊บเนี่ย
อ่าตั้งจิต อุทิศแผ่ส่วนบุญไปนะครับผมทุกคน
อ้าวเตรียมสวดมนต์แผ่เมตตาอีกแล้ว
ก็แผ่ให้ เจ้าที่เจ้าทางสรรพจิตวิญญาณที่สวนคุณแหม่ม
จ้ะ
ด้วยนะครับ ที่คลองสิบเอ็ดปทุมธานีนะครับ
อ่า
ถ้าท่านมีสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าท่านมีความทุกข์ขอให้หมดทุกข์ ขอกราบอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันด้วยเทอญ
อ่า
สาธุ สาธุ สาธุ
ต้องต้องเนี่ยคุยไปคุยมาบอกแล้ว อย่าสวดอย่าเปิดเพลงไม่ดีเราจะดูอะไรก็อย่าไป ที่เราเหมือนเราเรียกเขาอะเขาอยู่ของเขาดีๆเราก็จะดูของเราไปเรื่อยๆ
พี่เนี่ย
ใช่ไหม เพราะเวลานั้นขึ้นมา
เอาแม่
บางทีเขาเขา
ช่องนี้เล่าเรื่องผีก็เหมือนพวกล่าท้าผีอะครับผม พอคุณแหม่มพาดูเราก็ต้องเชิญเขามาสิครับ
มันคนเดียวไง
แต่คุณแหม่มบอกไม่กลัวผีไม่ใช่หรอแหมรีบปิดรีบลงเลยอันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อแล้วที่บอกไม่กลัวผีนะฮะ
คนเดียวมันไม่ใช่มีเสีย ไม่
สวัสดีน้องปอยน้องแจมครับผม
ไม่ไม่ใช่หรอกนะถ้าเกิดปกติอะไม่เท่าไหร่แต่นี้เสียงมันอะไรมันร่วงแบบดังเหมือนอะไรร่วงดังตุ๊บ
อืมนี่น้องปอยกับน้องแจม
อ่ะเขาก็ก็เหมือนว่าเขาเขาเขา เขาเขาเขาจะเตือนเราหรือเปล่า
มาช้าไปนิด
ไม่ไม่พอใจเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปิดกล้องก่อนปิดก่อนเราไม่อยากลบหลู่เขานะเรายังไม่อยากลบหลู่
อ่ะ อ่ะพี่แหม่ม
สมชาติลงก่อน
เขา เราก็อยากอยู่แบบมีความสุขเขาให้เราอยู่อย่าง มีความสุขแล้วใหญ่ๆไปกวนเขาอะไรคิดอย่างนั้นถ้าเขาอยากให้เราเห็นเขาก็แพนขึ้นมาให้เราเห็นเองเราอย่าไปเรียกเขาคิดแบบนั้นไงคะเป็นคนคิดแบบนั้นเราไม่อยากไปลบหลู่เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราเป็นคนที่ว่าไม่ใช่ว่ากลัวแต่เราไม่อยากลบหลู่อะไรแบบนั้นมากเนาะทุกคนต้องเข้าใจนิดนึงนะเพราะอยู่อ่ะคนเดียว
อืม
อ่าเข้าใจไหมคะว่าคนเดียว
ก็ก็สรุปว่ากลัวใช่ไหม ตอบตรงๆเลยไม่ต้องมาอ้อมค้อมกลัว แหมเมื่อกี้เขากำลังมาเลยนะเนี่ย เมื่อกี้อ้าวเมื่อกี้คุณกัลยาคิดว่าอะไรครับเป็นควันขโมงแบบเหมือนหนังผีเลยนะ
ควันขโมง เป็นควันวิญญาณเขากำลังมาค่ะมาให้รู้ว่าเขามา
อืม
อืม
ควันขึ้นหนาแล้วก็ขึ้นนะพูดแล้วขนลุกใช่แหละเขาแหละ
อืม
อืม แล้ว
อืม
แล้วคุณแหม่มก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บใช่ไหมครับ
ค่ะได้ได้ยินเสียงเหมือนอะไรข้างหลังเนี่ยมันมันร่วงนะคะมันร่วงเหมือนดังตุ๊บเนี่ยเหมือนเหมือน
อืม
มีความรู้สึกว่าเขาไม่น่าพอใจเราอ่ะไม่น่าพอใจเลย ไม่น่าพอใจ ก็เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนอืมเข้าบ้านก่อนเข้าห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ บางครั้งเขา
แหมอย่าเล่นแบบนี้สิ
บางครั้งเขาเป็นเสียงดังตุ๊บเขาก็อาจจะบอกว่า
อย่าเล่นแบบนี้
ฉันมาให้รับรู้แล้วไง เขาอาจจะไม่ได้โกรธก็ได้
อืม อืมมันน่ากลัว
ไม่เชื่อแล้วที่บอกเจอผีแล้วเดินไปพิสูจน์อะผมไม่เชื่อแล้วเนี่ย
<laughs>
ราคาคุยแน่เลยแหมบอกเจอผีไม่กลัวเดินไปพิสูจน์
ไม่พอพอ พอได้ยินพอพอได้ยินแบบนี้ปุ๊บตั้งหลักก่อนมันคนเรามันก็ต้องตั้งหลักสิคะ
อ๋อตอนตอนนี้ขวัญขวัญมาหรือยังตั้งหลักเสร็จยังกลับไปต่อเร็ว <laughs> แล้วไปเปิดหน้ากล้องต่อเดี๋ยวท่องคาถาอีกรอบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ที่สอนเขาบอกว่าคุณแหม่มเห็นควันไหมคะ
ไม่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 เห็นค่ะไม่เห็น ไม่เห็น
ในกล้องนี้เห็นเต็มเต็มเยอะแยะเลยครับผม
อ๋อทุกคนเห็นหมด เต็มเลยควันหนาเลยอะ
เหมือนเหมือนตอนที่โทษโทษนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอโหสิกรรมจิตวิญญาณตรงนั้นนะไม่ได้ลบหลู่ดูหมิ่นนะ
อ้าวสวดสวด
เหมือนเหมือนเราดูหนังแล้วผีมาอย่างอย่างนั้นเลยนะ
เนี่ยอีกแล้ว
เป็นควันขาวๆลอยออกมาเลยจริงๆ
โอ้ยเนี่ยก็จะไปเอาเวลาไหนจุดธูปมือก็ถือโทรศัพท์จะเอาเวลาไหนไปจุดธูปละจ๊ะเมื่อกี้บอกจุดธูปไหมจะเอามือไหนไปจุดธูป
เอ อ คุณสมชาติเนี่ยนะชอบมาคิดอะไรเนี่ยใครจะมาจุดธูปอะไรตอนนี้ฮะคุณสมชาติ
ไม่จริงเรารักประเทศไทยนี่เห็นไหม อันนี้ให้ขำอีกแล้วเนี่ยจะหายกลัวก็ไอ้ตรงเรารักประเทศไทยนี่แหละไม่กลัวหายกลัวหน่อยเรารักประเทศไทยไม่จริงเห็นไหม
อืม สวัสดีน้องปอยครับคนน่ารักคนสวยคนมีเรื่องผีเยอะ
สวัสดีค่ะ
น้องปอยเข้ามาช้าไปนิดหนึ่งเมื่อกี้นี้ บ้านสวนที่คุณแหม่มเลิฟๆเนี่ยไปเช่าอ่ะ เขาอยู่คนเดียวห่างจากบ้านคนอื่นตั้งหลายกิโลเนี่ยอยู่โดดๆเขาพาไปดูบรรยากาศหน้าบ้านมืดๆนะครับแล้วเขาก็เอาสปอตไลท์ไปส่อง ตอนแรกไม่ได้ส่อง ก็เลยพี่โชคก็เลยให้คุณกัลยาสวดบทเปิดภพภูมิ ที่อาจารย์โอเล่เคยบอกไว้นะ ปรากฏสักพักหนึ่งมีควันขาวๆลอยแบบหนังผี ลอยมาจากข้างๆด้านที่เขาวางกล้องไปด้านมืดๆหน้าบ้าน ลอยมาขโมงเลยครับ เห็นชัดเจนแล้วแล้วคุณแหม่มเขาก็บอกว่า มีเสียงดังตุ๊บ เขาก็เลยรีบถอนตัว ปิดกล้องเข้าบ้านเลยตอนนี้ไปอยู่ห้องพระแล้วใช่ไหมคุณแหม่ม ยอมรับมาซะดีๆแหมแล้วก็เล่าก่อนหน้าบอกว่าเป็นคนไม่กลัวผีเจอผีเจออะไรก็จะเข้าไปดู
ไม่กลัวแต่ว่าเรา อ่ะมันดูไม่ไหวมันดูไม่ไหวได้ยินเสียงแบบจะๆใช่ไหม
อ๋อก็เมื่อเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันไม่มาขนาดนี้ใช่ไหม
อ่าได้ยินเสียงแบบเต็ม
เอาก็ได้ยินเสียงประตูปึงปัง
ๆอันนี้เหมือนว่าเขา เคาะประตูนี่ก็ตกใจนะคะเคาะประตูแบบสามครั้งเนี่ย
อ๋อตกใจอ๋อมีความตกใจ
เคาะประตูเนี่ยเราก็แค่ตกใจแต่ว่าก็ยืนตั้งสติเหมือนว่ายืนพักหนึ่งอะต้องยืนแบบคุมสติให้ได้
อืม
แล้วค่อยๆมาแล้วเราก็ สวดมนต์เลย สวดดังด้วย
แล้วแล้วแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้กลัวมากแค่ไหนช่วยช่วยสารภาพมาซะดี
สวดแบบ สวด พอได้ยินเสียงดังตุ๊บแค่นั้นแหละค่ะ เข้าบ้านเลยขอบอกไปยืนละ
ๆอาจจะช่วยช่วยตอบแบบฉี่แตกไหมฉี่แตก
สติ ไม่ถึง ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นนั้น
มีกระปิดกระปอยไหม
แต่ว่าไปยืน ไม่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 ถึงขั้นนั้นแต่ไปยืนตั้งสติ
แล้วสวดมนต์ไหมเมื่อกี้ได้สวดมนต์ไหม
ตั้งสติ สวดนิดนึง สวดเลยบอกบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ขอขำหน่อยขอขำ
นิดนึง ขอสวดนิดนึงขอสวดนิดนึงขอสวดนิดนึง
น้องปอยเมื่อกี้นะอย่างกับทำเอฟเฟกต์หนังผีเลย
ก็
ควันขาวลอยเหมือนควันธูปออกมาเลยอย่างกับแบบ
ควันมา
หมอกอ่ะ
ควันขโมง
ไม่ไม่เชิงหมอกเป็นเหมือนควันขาวๆอ่ะ
สองรอบ
อืม
ใครดูไม่ทันไปย้อนดูได้เลยครับผม
บอกว่า